เดือน
เราได้มอบให้เพิ่นแล้วเราบ่กินแล้ว
ผลงานของบ่เดือนนี้ได้กระหอกตัวหนึ่งแล้วก็กระแตตัวหนึ่งผลงานของบ่ Hieng นี่ได้สี่ตัวนะ
ได้หางมัด
กลมัน
นี่คืออาจารย์
นี่อาหารเฮานี่สะสมอาหารแต่เมื่อวานนี้ฮอดมื้อนี้กระหอกสามตัวแล้วนี่นะ
นี่ทางตรงไหน อืม
ปิ้งนก
มาเด้อมาเด้อ
มันขนาดเลย
กินข้าว
มันเลยนะ
อืม
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนเช้าหากระเติมลมแล้วเมื่อย <laughs> ตื่นมาแล้วก็เติมลมเลยไปไปทางเก่ามื้อนี้นะบ่เดือนเพิ่นเพิ่นก็กำลังออกไปแต่บ่เลาะบ่ทันตื่นนอนเมื่อคืนนี้โอ้เสียงเครียดนะเครียดหลายเครียดเครียดตะโอดบ่ได้จับมันว่าสิตื่นแต่ดึกสิบักถิ่มมันง่าไม้ที่ว่ามันบังแต่ว่านอนแล้วม่วนมันหนาวมื้อนี้หนาวหนาวมื้อนี้นะเห็นกระหอกสี่โตวทั้งเบิดนะยิงถึกตัวหนึ่งแต่ว่าบ่ตกยิงตอนตอนกินเขาอยู่ห้วยอั่นยกยิงยกนั้นได้ก็บ่ถึกถึกตัวเดียวแต่บ่ตกกุกไห้นะสามตัวและกุกกงกันคามตัวหนึ่งทั้งหมดสี่ตัวบัดนี้จะขึ้นไปเฝ้าอยู่หม้องเก่านั่นแหละยิงทางนี้บ่ถึกมันสูงแฮงทั้งสูงและทั้งลมเลยผู้ยิงนกกระโดดถึกแล้วถึกแต่ว่ามันค้างอยู่หั่นเลยเดี๋ยวลมแฮงจะดอกมันก็สิตกแต่บ่ฮู้ว่ามันสิตกทางใดคือกันกับยิงวานนี้เลยใหญ่ส่ำกันสามบาทผู้เพื่อสิถึกโอ้ปืนน่ะเคลื่อนอีกแล้วปืนผู้กำลังสิตกขี้สวยแฮงอีหลีมื้อนี้ยิงกระหอกก็บ่ตกยิงนกก็ยังค้างอยู่พู้ ยิงลูกปืนมาหมดเป็นหมู่ หากระถึกสองโตแต่บ่ได้จักโต ตอนนี้นกเป่ากำลังเข้ากำลังสิเข้าผู้เสียงอ้อมข้างนกเป่า ถ้ายิงนกเป่าสิได้หรือบ่ได้ ยิงกระหอกถึกตัวหนึ่งเลยผู้ มันกำลังแล่นงานั้น ลัดหน้าเลย ผู้ไปตกอยู่อยู่ลุ่มพู้นแหละ จะเราจะเราไปเบิ่งคันโค้งไปโค้งมา ถ้ายิงนกเป่า แปลกอีหลีมื้อนี้ นกใหญ่น่ะก็แซวๆอยู่วนไปวนมาแถวนี้แต่บ่เข้ามาจักเทื่อ มีแต่นกกระลิ่วกับนกกระโดกน้อยเข้ามา กระโดกใหญ่ก็บ่เห็นนกเป่าก็บ่เข้า แต่ว่านกน่ะหลาย คืออยากอยากคือมันรู้ว่าเราเฝ้าแนวนี้อยู่หั้นนะ มันเลยบ่เข้า นกตัวค้างยังค้างอยู่หั้นแหละ ขึ้นไปเอาก็ขึ้นบ่ได้เสียดายนก มีแต่นกน้อย มันบินออกหมดแล้วนกนกอันกระหลิ่วนั้นหลาย กับกระโดกน้อย ถ้ายิงกระรอกหมอก็บ่เห็นเข้ามา ตอนนี้พอดี แปดโมงยังเลย ตอนนี้ได้ยิงทั้งหมดนั้น <coughs> ได้ยิงกระรอกสามโต นกสี่โต แล้วเราสิลงไปเก็บว่า จะได้จักโตที่ว่าเราได้แท้นะ หากยิงทั้งหมดน่ะแม่นกระรอกสี่โตที่ว่ามันถูกเอ้อกระรอกสามโตที่ว่ามันถูก และ นกสี่โตคือที่เว้าแหละ เอ้าไปเบิ่งนำกัน ว่าบ่ Hieng จะได้เก็บจักโต ตอนนี้ห้ากับแปดโมงปลาย ว่าอยากทากองหมออยู่แต่ว่า เขายิงหลายโตแล้วนะ เราไปเบิ่งก่อนว่า จะได้บททุกโตบ่เจ็ดโตทั้งหมดนะ ตอนอยู่ลุมอยู่ห้วยหันยิงบ่ถึก ถึกตัวเดียวยิงหลายโต ขึ้นมาอยู่เทิงนี่ถึกถึกโตเลยถึกลูกเลย แต่ว่าได้บ่ได้นี่ก็บ่ฮู้เพราะว่ามันค่อนข้างจะยากแหน่บ่อนที่ว่า มันตกนี่นะ นกเป่าก็ได้ยิงลูกหนึ่ง กำลังสิเข้านกเป่านี่ก็ ทางขึ้นทางลงนี่ก็ยากพอสมควร มันตกมาอยู่ทำผาหินทำเพิงหินนี่ก็ได้นี่ พอได้รีผลอยู่ เด็ก ตัวหนึ่ง ได้นกแล้วตัวหนึ่ง ที่นกนะ โอ้ยยังลายอยู่ ที่นี่ยิงสองบาทแล้วบ่ถึก คันถ้าอยู่ห้วยมันบ่ถึกมันสูงอะลีแล้วก็ยิงแบบยิงตั้งขึ้นนี่เลยนี่เลย นี่ นกชุลามันอยู่งานี่แล้วบ่ Hieng อยู่งาเทิงพุมันมีงาเดียวงาน้อยๆเลยมันมีสิทธิ์ได้ยิงน่ะน้อย แต่ก็พอให้ยิงอยู่ เดี๋ยวๆนก นกใหญ่ยังตัวหนึ่งอยู่หั่น ตามเบิ่งคือสิเป็นเท่านี้แล้วมันตก ตกมาเท่านี้ ก็หอกหั่น กับนก เด้ หอยตัวหนึ่ง ใหญ่เลยนะ ยังอยู่ห้าตัวโอ้ยแม่นละห้าตัว อืม พอกหอกตัวหนึ่ง กระหอกส่วนหลายมันตกแค่นี้แหละกระหอกตกวางเดียวนี่แหละ บ่ตกแค่มองไก่เพราะว่ายิงยิงงาเดียว ตอนนี้พอได้สามโต ยีนี่ขึ้นไปเบิ่งผู้ ทางเทิงพุ่น ขึ้นตามเครือไม้ ที่แท้ก็ ก็หอกนกมันตกแค่นี้ ขึ้นไปหาอีกสุดที่สองนี่ นี่เที่ยวนาผา ยังบ่เห็นอยู่ โอ้เสียดายดิ ยังก็ได้สามโตบ่ได้สี่โต คือว่ายิงงาเดียวนี่ หมดความสามารถหาแล้วบัดนี้หาเบิดทุกบ่อน เอาไฟฉายส่องเบิ่งตามถ้ำตามหินตามโขนไม้ตามหยังก็บ่เห็น ยังบ่เห็นอยู่ก็หอกสองโตและก็นกสองโต อันที่ได้น่ะได้ ได้สามโตมัน กระหอกหนึ่งนกกระโดกหนึ่งแล้วก็นกดำๆนี่หนึ่ง ยิ่งน่ะก็เห็นตกข้างใน กำลังลงมาน่ะ นี่ อยู่งานในโหลดนี่ เมื่อเช้านี่ยิงตัวหนึ่งมันตกมาแล้วก็ตอนลงมาเห็นอีกตัวหนึ่งน่ะก็ยิงแล้วก็เห็นมันตกมาคือว่าแถวๆนี้แหละนี่ แต่สอกหาจนเห็นเบิด บ่เห็น นกคือกัน สุดท้ายมันมาตกมาแถวอันห้วยแถวนี้ แต่ว่าเขาตามหาบ่เห็นนั่น ซอกหาบ่เห็น บ่ฮู้ว่ามันมันฝืนไปหรือว่ามัน จังไดนี่แหละ หรือมีเหนียวเอาไปกินก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าสุดความสามารถแหละหานี่ก็ได้ กำลังกลับเห็นนกมันเข้าตัวหนึ่งพุ่น นกใหญ่หรือผู้งาแต่พุ่นไปปลายพุ่น ยิงตกเชย ผู้ฝั่งนั้นเดี๋ยวจะไปเก็บก่อน โอ้นกกระโดกคือกันนี่นะตกใหญ่เลยนะ บ่น่าเชื่อเลยว่าสิถึก <laughs> ว่าสิถึกนั่นยิงบักสูงมาดิ บ่คิดบ่พันเลยว่าสิถึก แต่ว่าเอาเอาลูกมันขึ้นสองลูกเลยเพื่อแบบบ่ถึกตัวหนึ่งก็ถึกตัวหนึ่งลองแบบนี้สุดท้ายถึกเฉย แต่ว่าเสียดายยัง ได้สี่โตแล้วยังอีกสี่โตก็หกซองนกซองที่ยังหาบ่เห็นบางทีกินข้าวแล้วก็มาซอกใหม่ นี่ก็ซอกสุดความสามารถแหละ นกกำลังเข้าอยู่ในนกแฮงสวยซำใดแฮงเข้า คันว่าได้เบิดทุกโตนี่ซ้ำสิกินแปดโตพู้ก็หกสามนกสี่เออก็หกก็หกสามนกห้าแต่ว่าได้บ่เบิดตอนนี้คือสิแม่นทีมงานเฮามาแล้วมันควันไฟมันบ่ได้ใกล้เด้กับห้องพักนี่นี่เทิงน้ำตกนี่บนหันก็เฮาพักแต่ว่านอนอยู่เทิงพุ่นนี่ก็กุมมึงให้หล่นนี่กุมมึงให้กุมมึงเดือแหละมักอันบ่ฮู้แม่นมักหยังเห็นก็หอกข้าวตัวหนึงมื้อเช้านี่เด้ตอนนี้ทีมงานเฮาก็มาครบอลีนี่บ่เดือนเพิ่นก็ให้มาฮอดก่อนบ่เดือนบ่เลาะนี่
ผู้มีผู้สาวและมาหอดก่อน
เออบ่เลาะมาฮอดก่อน
สบายดี
อืมสบายดี
จะได้จังได๋
ยิงกระหอกสองตัวตัวหนึ่งมันค้างอยู่กอไม้ไผ่นั่นแหละ ได้แต่
จักขางจักบ่ถึกบ่
กระแตกับ กระหอกทึกอยู่สงสัยว่าทึกอยู่
<laughs>
เออ
ใครแน่ได้ช่องแต้ม
บ่เลาะ เออบ่เลาะเด้อค่ะ
เด้อยู่ในกระทง
จ้าเพิ่นยิงยังจนเลือกห่างกับ
เบิ่ง ทีมงานเพิ่นแต่ละคน
เห็นแต่หางมัน
ปามันยังเห็นแตะก้นมันนี่นะสิกินอะไรกระแตเห็นแตะก้นที่ลึกอลีนี่ผลงานของบ่เดือน
ยาได้ อาหารที่เราได้มอบให้เพิ่นแล้วเรามากินแล้ว
ผลงานของบ่เดือนนี่ได้กระหอกตัวหนึ่งแล้วก็กระแตตัวหนึ่งผลงานของบ่ Hieng นี่ได้สี่ตัวนะบ่เลาะก็ได้น้ำมูคือกันแต่ว่าเฮ็ดได้ได้แต่ก้นมัน
มอบให้เพิ่นเลยนะก็
<laughs>
กินและอาหารเพิ่น
เบิ่งแต่กระเป๋าเพิ่นก็บ่ธรรมดาแล้วอันนี้ธงเพิ่นเนี่ยนะนี่พี่น้องกรุงเทพมหานครแล้วก็มีผู้สาวทั้งเอาผู้สาวมานำอีกนี่ผู้สาวที่โตตลอดนี่โอ้บ่เลาะนี่ <laughs>
เอ้ยอย่าจับของไปของมัน
แบบนี้มันก็ประมาณแล้วแบบนี้นี่
จนว่าประมาณนั้นก็ทำ
เมื่อเช้านี่ก็ลุ้นลุ้นลุ้นคิดว่าสิก็ห้องก็ห้องหมอมันสิเข้ามาสุดท้ายบ่เข้าซ้ำของหมอก็ได้
ฟานนะเห็นตะกี้ยังใหม่เลย
เท่าใด
บอลจะไปมันนั่นนี่ดิ
เออ
ขี่ลูกมันบ่แม่นขี่ตัวแม่
ก็หอกก็ยังเข้าอยู่แต่ก็หอกนกก็ยังเข้าได้แต่ว่าหาซีโตยังบ่เห็นแล้วก็กลับมาเลย
ยาแล้วจะมีโอเคเลย
ได้แต่หางมัด
กลมันจะยิงสองลูกก็ได้ยิน
ยิงก็ห้องตัวหนึ่งบ่ถูก
ข่อยน่ะอยู่อยู่ห้วยนี่บ่ถือคือกันแต่ก็อยู่พุ่นน่ะถืออยู่เทิงพุ่นฮักบ่เห็นบอลมันตกอีกบัดนี้
บ่ บ่เลาะคันคอยยิงนกหรือว่ายิงกระหอกบ่ถูกอ๋อแล้วจมตลอดเลยเพราะว่าเจ้าบ่เก่ง
เออ ฮัน
เจ้าบ่ถนัดกับปืนอันนี้มื้อนี้นะของแท้แล้วเพิ่น
โอ้เก่งเนาะจ้าเนาะ
โอ้เก่งแล้วสองมือนี่เจ้าไปสู้เฮาประสบการณ์คอยจักเท่าไรปีแล้วเจ้าหาก็จับปีปืนช่องปีนี่
เออ แม่
Rồi yết gì bằng cái yên nào tuân
โอเค
โอ้แล้วแล้วตาปั่นแต่ก็ปั่นน้องน่ะกระเราตะเวียงที่ป้องปลาเลย
น้องงันเยอะ
งอดป้อนกี่เราเตะนั่นเอง
แต่ตำบ้านเฮ้ย
ป่ะเออป่านี่น่ะป่าที่นี่ต้นป่าน้องเลยแบบนี้เก็บมันน่ะตรังเบิร์น
งาน
ก็
มึงยอมก็คือละ
เจ็บเรียง
ไม่รู้อ่ะไอ้ก็
มัน
มักว่าสาวหง
มันมาเฮา
แต่จะมักแล้ว หรือจะบ่มักคือกัน
มาก
พูดได้ปะครับบ่มักบ่ทันได้จีบใช่ไหม
มีเงินมีเงิน
เอาแล้วผู้สาวแล้ว
เราเชื่องไว้ตลอดกระเป๋าทางหลัง
มีเงินมี
แล้วไปทายจังหน่อยสิลักเอาเสน่ห์ในกระเป๋าเพิ่น
มีสิ่งนี้
ดี ลายโตอยู่ได้ผลงานแต่ละคนมาเลือกมารวมใส่กันในกันลายโต ทั้งกระหอกทั้งกระแตทั้งนก ครัวอาหารตอนนี้สิบโมงปลายสิบโมงครึ่ง การลวดลวดอายุกันนี่
ไอ้รวมนี่ เจียนงบ้องเวลาเรียน
เจมกันว่าเนี่ยดัง เดินเลาะ เจมกันเนาะบัวลำ ละมานำเยอะเจมผืด ว่ามือแต่อันทำ บัวลำมันเนี่ยกับมานำมันเข้าเลยแกอุ้ยไปเขามานำมันเนี่ยไป ว่ากี่เมตรเชื่อในลื่นนะนี่พอเติมละเจมแก๊สอันทำ บัวลำต่อไปเลาะแกเฮ้ยเลยมานำเยอะมันเลยบืดเยอะ มาอันกระแนนเลยครับประกันน้ำมือแต่อันคันคันเดือดเนี่ย
ช่องยาว
ตลอดป่วยคือบางแรนนี่ คันเบิร์จำพืชอันนี้ไอ้เบิร์นดองคือดองคือดอกเบิร์นคือเบิร์น แม่เบิร์นอีเตอร์มันจิตแล้วท้อยเหมือนจำจำแกดกี่ อันมันนำจำพืช
มาเยอะเว้ย
เออ มาคือต้นอะกี่ก็เติมละหันโอนไปรีละหันไปในไปละ
โอ้ เอาตอนหอนๆโลด มันแสบหลายแสบหลายนี่ ตับบ่หอก
เกาะเนี่ยกันนั่นเรามากระโดดที่จำเรา ไม่รู้ว่าพี่จะ แกมมันบ่ไข่จ้ะ ผมไม่รู้ว่าตังเราบอด
บางมูที่เนี่ยที่เกิดยังตัวปันมันก็ นั่นอาจารย์
ไอ้ดับวางเลยกอย อันแกงไทยมันเป็นก็ ว่าตักบาง มันอยู่มีแค่ เอาดักเสียงดังชื่อพางมอนี่
เบอร์เบอร์เบอร์
ตอนนี้เราครัวเรียบร้อยแล้ว พอเดือนเพิ่นว่ามื้อนี้ปิ้งเอากินแบบปิ้ง ดังไฟให้เป็นถ่านเป็นหยังแล้วก็ปิ้งเอา เดี๋ยวจะหน่อยลงไปเบิ่งอยู่หั่นนะว่ากระหอกหมอมันเข้าตอนเที่ยงบ่นะ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะ เออสิบโมงครึ่งบ่แม่นสิบเอ็ดโมงครึ่ง ครับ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 เบียร์ อืมเนี่ย
Bị bòi thân mà không kiêng
อืม
จะlàm ăn ăn như lên
อ้าวยิงไว้เบิดยิงหมดเลย โอ้ย
Trời ơi, trời ơi, trời
<laughs>
đấyจะละมึง
เพิ่นสลาดเด้นี่ เพิ่นได้กระแตเพิ่นปิ้งกระหอกอีกบัดนี้โอ้ยบ่ละ เบิ่งเบิ่งเบิ่งปิ้งนก บ่เลาะเป็นอารมณ์เป็นคนอารมณ์ดีเป็นคนตลก หากินม่านได้เพิ่น บ่ได้ เอาบ่เลาะ <laughs> สิมาน
บ่กล้าเด้บาดเพิ่นบ่มีผู้สาวเพิ่นนะ
เออ
กี่ตัว
<laughs>
ได้ เบาตาตลอด
มื้อนั้นผู้บ่าวมาแต่เมืองพีนนะเขาไปเล่นแล้วเพิ่นน่ะไปแย่งผู้สาว คันเจอเฮานี่กำปั้นโลดเจอพ่อ <laughs> ข้อยไปลมผู้สาวแล้วค่อย พาผู้สาวนอนโรงเรียนเจ้าไปไปปบเขาอีก บางทีจะถึกลูกปืนจัง <laughs> มันยังบัดหมู่ ถือผู้สาวแล้วเพิ่น ยังไปขอคืนนี่เลยสองคนเขาเจ้าบ่ได้แล้วเจ้า <laughs> อีหลีคันคอยนี่ บ่เหลือแล้วบ่เหลือ
ไปแนมไปแนมไปแนมกุ๊กมาให้
<laughs> ไปแน่ว่ามันนั้นบ่บ่หายเนาะ
อืม มันดีนะ
อืม
กินข้าว
ปิงแล้วปิงแซ่บๆเด้อปิงนก
เดี๋ยวลวกจ้ะนั่งๆกลาง
หันให้โอเคเฮียกระบอกไปครับ
เด้ปิ้งไว้ มันอะไรก็หอกนกหนูยามนี่
จำไทยได้เลยบอกดูบางกอง
คนชิมานไปอาบน้ำก็ได้นกเพิ่ม <laughs> พอดีอัน
ไทยได้เลย
เอาปืนไปนำตอนไปอาบน้ำอยู่ลุมกินนี่นะ ได้นกกระโดดเพิ่มอีกตัวหนึ่งพูตัวใหญ่เลย
ไปบวมวะ
ยิงถึกปีกมัน
บวมบวม
ตัวที่สองเราบ่เห็นซ้ำ
บวมญี่ปุ่นเลย
นี่อาหารเฮานี่ สะสมอาหารแต่เมื่อวานนี้ฮอดมื้อนี้ก็หอกสามโตแล้วนี่นะ อ๋อมันคักอะไรพี่น้องนี่ มันมันแต่ละโตนี่ อ๋อ บ่เดินลกคนนกปิดแล้วบัดปิดมันแล้ว กินนกแล้วกินกระหอกมานี่ กินนกกันเนาะ กระหอกไว้ก่อน
อืม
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 ด้วย งานนี้อุตส่าห์งานนี้ ที่ชี้กันถึงเป็นเจ็บเหมือน ของ
สำหรับ
เมียโดนเยอะมันเจ้าไม่ดี
ตามที่ก็หอกแล้วก็โต ได้ยินมันเป็นนกมันว่าเป็นนกแล้วมันเป็นโต มันง่าย มันเป็นง่ายเลย
อืม ไปนั่งไปนั่งไปนั่ง ไปนั่งเลย เออ
อืม
อืม ชีนี่
อืม มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกันนี่
มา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 กินข้าว
เออเออเออ
สบายดีกินข้าว
เออครับครับครับ
กินนก
แซ่บอยู่แล้ว
โอ้ เลือกอะไรกินเบิ้งเลือกคอน มีแต่มันนก
นกกระโดก
อืม
มีแต่นกนั่นแหล้วแสบ
บ่เดือนเพิ่นว่า ไก่กับนกนกแซ่บกว่า มันคนละอย่างอยู่แล้ว อาหารป่าอาหารธรรมชาติกับอาหาร พื้นบ้านอาหารเลี้ยง ขึ้นตัวนกวะ ก็หอกจงไว้
อืมแซ่บจ้ะ
ปุ๊ คันว่า
แซ่บแซ่บแซ่บ
บ่มีก็กินคันมีก็พู้นแหละ จงมาไว้กินอยู่บ้าน คนอยู่บ้านเขาบ่มีหยังกินตอนนี้ ค่ะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย มาตอนนี้ได้กินนะมาซองสามมื้อบ่ได้กิน บ่เรือมันแซ่บ มาตอนนี้ได้กินโลด มาเลาะว่าหนาวนอนเมื่อคืนเนี่ย
อืม
หนาวเลยเนาะเย็นหลัง
ผ้าห่มก็มี
สงสัยว่าเจ้าบ่ได้ชักตีผ้าห่มเป็น <laughs> เป็นอาทิตย์คันเจ้าชักมาอุ่นแน่นอน
เฮ้ย อย่าไปเว้าเลย
บ่มีคนสั่งให้บ่
บ่มีละ
ไปเฮาก็ปั่นให้ก็ได้
เออ นี่ตาคนไหน อืม
ปิ้งนก
มาเด้อมาเด้อ
มันขนาดเลย
กินข้าว
มันเลยนะ
อืม
กินข้าวแล้วง่ายหรือว่านอนนี่ต่อ มองเก่าเนาะ
อืม
มันสบายแล้วบนอยู่หาอยู่หากิน ง่ายนักเครื่องคือเมื่อวานนี้โอ้ย
นักกระโตก็พอแล้วห้าสิบปลายโลค่อย ไปหกสิบ วัดจักโล
สบาย หนัก <laughs> กูมันมันเป็นน้อยๆนะ
อืม เครื่องในก็บ่ใหญ่เนาะ <laughs> ซ้ำนี้แหละเครื่องใน
เมื่อเช้านี้นะก็ห้องนี่รถนี่บ่เดินไปสิยิงยิงบ่ทันเพิ่น
อืม
มันเห็นก่อน พวกมาให้แล้วนี่น่ะ บางก็เข้าเมื่อคืนนี้ เมื่อเช้านี้ก็ฮอกก็เข้า
ซ้ำนี้แค่นี้เนาะ
อืม
นั่นแหละจมมาจากใดผู้สาวจนพ่อเราผู้สาวบ่มัก
อืม
เออมันก็โตเกินบ้านเยอะเลย บ่
ห้างโรงเรียน
ต้อม
มันต้องบอกตรงนี้ เราตอนนี้ให้ตอน มันคือปั๊มนี่เลย เนี่ย
นอนปั่น
อ่าต่างๆเออมันเป็นการ
ตอนนี้ถึงเวลาพักผ่อนของเฮาแล้ว พอดีสิบสองโมงปลายก็สิพากันพักผ่อนเอาเหือเอาแฮงเพื่อจะลุยต่อตอนแลง ก็แบบนี้แหละเวลาอยู่ป่านะ <laughs> เฮาก็ต้องสอกเวลาว่างให้ตัวเองนะ ก็ต้องแบ่งเวลาพักผ่อนคือกันถ้าว่าเฮาบ่พักผ่อนน่ะนะ ร่างกายเฮามันก็บ่ค่อยแข็งแรง แต่เฮามาป่าแต่ละเทื่อนี่เฮาก็เอายาเอาหยังมาหลายอยู่เพื่อทีมงานแล้วก็เพื่อหลายๆคนน่ะนะบางทีก็ ไปพ้อทีมงานอื่นคือหม้องเฮาเจาะเทื่อว่านี่นะเฮาจะเห็นแบบ อันมีชาวบ้านเขาเจ้าอยู่หั่น เขาเจ้าก็ยิงอยู่ทางนี้แหละทางปากห้วยแถวเขาเจ้าเทื่อนั่นได้ยินตลอดเสียงปืนเขาเจ้ายิง คือสิแม่นมีบางไห้คือกันแต่เฮาก็จะบ่ไปรบกวนแถวหั้น เฮาขึ้นมาอยู่พี่ อยู่พี่ห่างจาก ท่าเรือแม่นประมาณสองกิโล นก ยังเข้าอยู่อยู่หั่นแต่ว่าพักผ่อน พักผ่อนเรียบร้อยตอนแลงๆก็ บางทีก็ไปจอบอยู่หั่นบางทีก็ไปทางอื่นถ้าเบิ่งว่าสิไปทางใดต่อนะ ตอนนี้พักผ่อนอันนี้นี่พูดทางนี้บ่เลาะบ่เดือนเปของแต่ละคน เอาพี่น้อง อี พี นี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ก่อนก่อนอื่นหมดขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กำลังใจ บ่เห็นมาโดยมาตลอด ไปพ้อกันใน อี พี ต่อไปพี่น้องบาย